เมื่อกี้มีใครได้ฟังพี่สาวบ้างครับร้องเสียงดีมาก เคยฟังเพลงเขาไหมเพลงพี่สาว ร้องไงเพลงเขาอะ เคยกันนะ เคยฟังไหม พี่นาตาลี ตั้งแต่โตเป็นสาวเดี๋ยวนี้ชักเหงาบ่อยบ่อยไปไหนแล้วไม่รู้อยากมีสร้อยมีแหวน อยากจะมีฟอแฟนเอาไว้ควงแขนเดินเล่น กลับบ้านไปแล้วมั้ง
นาตาลีอยู่ไหนมาดิสิ มาหน่อยมานี่ในต้นฉบับเป็นสาวเหงาบ่อยติดฝนทั้งปี
ร้องไปยังไม่รู้
ยังไม่ได้ร้องเลยวันนี้
นี่อยากให้ร้องให้คุณแม่ฟังว่าเสียงเขาดีมาก
เขาเสียงดีมากเอาปรบมือต้อนรับนาตาลีสีเพชรหน่อยครับ เชิญนะ เนี่ยใส่ชุดเพชรเลื่อมขึ้นมาเป็นนางลิเกเมืองเพชรเชียว
หนูอยากฟังเป็นบุญหูหนูหน่อย ตั้งแต่ตัวเป็นสาว
เป็นสาวเหงาบ่อย
จัดให้แม่ๆเขาฟังหน่อย เอาไมค์หนูเลย
ขอบคุณค่ะโอ้โห จะมือสั่นไหมเอาเวลาร้อง เพชรเต็มเลยอ่ะ
แค่ใจสั่นก็พอ
ใจสั่นก็ <laughs> โอ้ยตายแล้วปีนี้อายุเท่าไหร่คะ
เฮ้ยโอ๊ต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 ขึ้นมาดูอะไรที่โอ๊ต
จะ
เหมือนเขาจะจีบกันนะโอ๊ต
ตายแล้วบวกลบคูณหารแล้วมันไม่ได้แล้วนะ <laughs> บวกลบคูณหารแล้วไม่ได้งั้นเอาเพลงนี้ไปเอาเป็นแบบสมัยก่อนๆนะเพราะว่าตอนนี้มันคงไม่ได้ละเอาสมัยผมแดงแล้วกันนะ เอาเป็นสาวเหงาบ่อยแล้วกันโอเคจ้า
อาจารย์บอกคุยกันไปก่อน
ก็คุยกันไปก่อนกำลังหาโฉนดกันอยู่
ไม่อะไรเดี๋ยวให้พี่เขาร้องสดก็ได้
ร้องสดแล้วอาจารย์คลอตามด้วยไหมเล่า
ได้ให้กองตามไปก่อน
อาจารย์ยุทธมือกองไปเกาตามหน่อย
ฟังครับนาตาลีฮะ
โอเคน้องไรอันยืนเป็นกำลังใจให้พี่นาตาลีด้วยนะคะ ไม่หนีไปไหน ไม่หนีค่ะเป็นเกียรติอย่างยิ่งได้ร้องไมค์น้องด้วยอ่ะ ตั้งแต่โตเป็นสาวเดี๋ยวนี้ฉันเอาบ่อยบ่อยอยากมีสอยมีแหวน อยากจะมีฟอแฟนเอาไว้ควงแขนเดินเล่นเช้าเย็นคงสุขใจ เห็นชายมองหน้า หู ตา พลาย เม มื่อยามนอนก็นอนตื่นสาย เป็นไฉนกันนี้ อยากจะแต่งตัวสวยเอาไว้ ผมมวยผมมา ใส่เสื้อผ้าหลากสี ก่อนที่ผมไม่หวี เดี๋ยวนี้นั่งหวีทั้งวัน ผมสั้นก็อยากยาว หน้าตา ทาแป้งแก้มแดงแวววาว แปลกใจแท้ตั้งแต่เป็นสาว ใจเริ่มเหงา ประจำ ยามแต่งตัวก็เริ่มชนะ กินอาหารก็นานนานคำ ผมยาวผมสั้นก่อนนี้มันเคยดำ ทำให้สี มันแดง ตั้งแต่โตเป็นสาวเดี๋ยวนี้ชักเหงาหัวใจ เมื่อร่างกายเปลี่ยนแปลง ใส่เสื้อผ้าแพงแพงแบบสาวไฟแรงวัยรุ่น ว้าวุ่นเรื่องแต่งตัว คิดโน้นคิดนี่ คิดจะมี ครอบครัว จิตกังวลเสียจนปวดหัว กลัวผู้ชายไม่มอง ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณแม่ค่ะ แม่ผ่องศรีวรนุชขอบคุณค่ะ สักท่อนไหมคะสักท่อนไหม
ตั้งแต่โตเป็นสาวเดี๋ยวนี้จะเหงาบ่อยๆอยากมีสร้อยมีแหวน อยากจะมีฟอแฟนเอาไว้ควงแขนเดินเล่น เช้าเย็นคงสุขใจ พอแล้ว จานไม่ไหวแล้วหนูอะ
ครอบครัวได้แค่นี้ก็เพราะค่ะจิตกังวลเสียจนปวดหัว ขอบคุณค่ะ กลัวผู้ชาย ไม่ บ่อย ขอบคุณแม่ๆนะคะขอบคุณค่ะ โอ้โหน้องไรอันสุดยอดจริงๆ ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องไรอันด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับอันนี้หนูให้เป็นของขวัญรางวัลจากหนูครับ ขอบคุณครับ
สวมนิ้วนางข้างซ้ายแล้วกัน
ได้เลย
รับรางวัลจากแม่ลินเดอร์
ขอบคุณครับ เดี๋ยวแดนเซอร์ชุดนี้จะเพิ่งลงแดนเซอร์
นุช อันนี้เซอร์ด้วยมา
คุณแม่เขาฝากมาให้นะครับ
ครับผมแดนเซอร์ครับ หัวหน้าทีมน้องโน้ต น้องพลอย
อุทานว่าอะไรเมื่อกี้
แล้ว